พาไปดูฮะกรณีที่มีญาติเขามาร้องเรียนบอกว่าญาติเขาเนี่ยพี่เขาไปเกณฑ์ทหารอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ เออ
ปรากฏว่าตัว จ่าเนี่ย ที่เป็นคนดูแลทหารเกณฑ์ทั้งหมดเนี่ยเขาเมา แล้วบอกว่าเวลาเมาเนี่ยก็มักจะสั่งให้บรรดาทหารเกณฑ์ทั้งหลายแหล่ถอดเสื้อผ้าแก้ผ้าให้หมด้
โอ เออ
ลงโทษท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บกลางคืนคือแม้ว่าช่วงนี้จะไม่ใช่หน้าหนาวนะแต่ว่ากลางคืนภาคเหนือเนี่ยมันก็จะยังเย็นๆอยู่
อืม
ปรากฏเจอแบบนี้ฮะก็เลยมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมที่เกิดขึ้นปรากฏว่าวันนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวเอาเรื่องนี้ไปถามคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยอมรับครับว่ามันมีการลงโทษทหารเกณฑ์แบบนี้จริงๆฮะ
อืม
แต่ว่าไอ้ครูฝึกที่เป็นจ่าเนี่ยเขาอ้างว่า
ต้องยอมรับว่าแยกเป็นสองเรื่องนะ
นะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นสองเคสเนี่ย
เด็กเนี่ย แอบไปกินเหล้า
มันไม่ใช่
ทหารเกณฑ์แอบไปกินเหล้ากัน
ขึ้นในค่าย
นะครับ
ไม่ใช่
ซึ่งมีการสั่งลงโทษนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใด ไม่รู้ว่าจะเชื่อฝั่งไหนดีเพราะอีกฝั่งนึงบอกจ่าเมา
อืม
แต่ฝั่งจ่าบอกเด็กแอบไปกินเหล้า ตอนนี้ล่าสุดเห็นว่า นะได้มีการสั่งลงโทษทางวินัยครูฝึกสั่งขังไปแล้วด้วยสั่งให้ตรวจสอบปัญหาสุขภาพจิตผู้บังคับบัญชาโดยเฉพาะครูฝึกต่างๆนะครับ คุณสุทินวันนี้เนี่ยได้บอกว่าได้หารือร่วมกับพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกพลโทชิษณุพงษ์รอดสิริแม่ทัพภาคที่1และพลโทอานุภาพสิริมณฑลเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกถึงกรณีทหารเกณฑ์ถูกสั่งให้แก้ผ้าตากฝนนาน6ชั่วโมงแล้วก็โดนซ้อมด้วยเตะเข้าไปนะฮะต่อยเข้าไป ตามร่างกาย ซึ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการประชุมหารือกันแล้วถึงภาพรวมทั้งหมดนะครับบอกเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นจริงครับ2ครั้งมีนาคมและสิงหาคม ซึ่งทั้ง2กรณีกองทัพบกได้สอบสวนและลงโทษไปแล้วแต่เพื่อให้สังคมสบายใจกระทรวงกลาโหมจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบอีกครั้งว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้รับการลงโทษตามสมควรแล้วหรือยัง สำหรับกรณีดังกล่าวครับเกิดขึ้นเนื่องจากพลทหารทำผิดวินัยร้ายแรงด้วยการหนีออกไปดื่มเหล้าและเมากลับมา ทำให้ครูฝึกตัดสินใจลงโทษอย่างเข้มข้นตามภาพจับแก้ผ้า แม้ว่าการลงโทษลักษณะนี้จะผิดระเบียบแต่ยอมรับว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะการออกหน่วยฝึกตามเขตชายแดนที่จะต้องมาพร้อมสู้รบตลอดเวลากฎระเบียบต้องเข้มข้นดังนั้นเมื่อมีการทำผิดจริงจึงมีการลงโทษอย่างเข้มข้น
ต้องยอมรับว่าแยก
นายสุทินบอกอีกว่าหลังจากนี้จะมีการสังคายนาระเบียบข้อปฏิบัติของทหารทั้งหมดให้แก่ครูฝึก
ในค่าย
ยกเครื่องการทำงานของจเรทหารซึ่งภายในการประชุม
ฝึก
สภากลาโหมสัปดาห์หน้า
ออก
จะเชิญผู้นำเหล่าทัพทุกเหล่าเข้าร่วมประชุมเพื่อมอบนโยบายให้ผู้บังคับบัญชาทำการตรวจสุขภาพจิตครูฝึกทุกคนหากพบครูฝึกมีอาการทางจิตต้องหยุดการฝึกเพื่อเข้ารับการรักษาจนกว่าจะหายครับ
ชายแดน ที่ ก็ต้อง ความลบความ ทุกอย่างไปสกัดกั้นครูฝึกเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิด ความเครียด มีโอกาสที่จะเกิดการกระทำผิดที่ลงโทษที่วิตฐานเกิดเลย ผมเป็นครูที่สอนเด็กนักเรียนโรงเรียนประจำอยู่กับเด็ก ครูที่อยู่กับเด็ก 24 ชั่วโมงนี่ บางครั้งไปลงโทษเด็ก เลยเถิด ไปให้เด็กแก้ผ้าไปให้เด็ก ทำอนาจารเด็ก ผมเป็นครูนี่ผู้บริหารผมไปตรวจสอบ ครูเหล่านั้นมาจากสุขภาพจิตที่ เสีย เป็นโรคจิตอ่อนๆก็มีเยอะ ผมก็เลยคิดได้ว่าเอ๊ะ ครูฝึกทหารเราเนี่ย ก็มีโอกาสเกิด เพราะนั้นนี่ต้องไม่ละเลย
เรื่องนี้ครับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการทหารก็กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับ บอกว่าจะมีการเข้าชี้แจงต่อกรรมาธิการเร็วๆนี้
ครับว่า
คาดการณ์ว่าคำชี้แจงจะเป็นลักษณะ
หลายครั้งหลาย แสดงว่าทางคุณสุทินน่าจะเห็น
กล่าวหา ว่าพลทหารทำผิดร้ายแรง
ท่าทีของ
ก็เลยสั่งลงโทษเพื่อที่จะไม่ให้ครูฝึกถูกดำเนินคดีอาญา คุณวิโรจน์บอกว่าเห็นว่าควรยกเลิกวิธีดังกล่าวได้แล้วหากเปรียบเทียบกับกองทัพอากาศ
ใช้คำว่า
ถ้าทราบว่าพลทหารมีการนำยาเสพติดมาในค่าย
หลายครั้งหลายกรณีก็แสดงว่าทางคุณสุทินเนี่ยน่าจะ
ก็จำหน่ายออกจากค่ายไปเลย
สัมภาษณ์ของ
แล้วก็ต้องรอดูรายละเอียดว่าเป็นลักษณะผู้ค้าหรือผู้เสพ
บางครั้งไม่ใช่ว่าคุณเป็นแค่
ก่อนส่งดำเนินคดี
นายทหารชั้นสัญญาบัตรอะ
ตามขั้นตอนของกฎหมาย
แล้ว
ส่วนที่คุณสุทินนัดหารือกับผู้บัญชาการเหล่าทัพ
กรณีหนึ่งก็คือตอนนี้ ข้อเท็จจริง
ถึงประเด็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น
โดยสถิติ
โดยการให้ตรวจสอบสุขภาพจิตครูฝึก มองว่าก็สอดคล้องกับความคิดของตน
การเข้าไปแก้ไข
นายวิโรจน์ยังยืนยันว่าจากการพูดคุย
เราก็ตั้งใจจะให้เป็นศูนย์
3 ผบ. เหล่าทัพกองทัพให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหามากขึ้นแสดงถึงความจริงใจแม้ว่าจะแก้ปัญหาได้ไม่หมดเมื่อเกิดเหตุก็แสดงความเสียใจทุกครั้งขอชื่นชมการแก้ไขปัญหาที่รวดเร็วแต่ว่าขาดเพียงการตรวจสอบสุขภาพจิตของครูฝึกครับ
ก็คิดตรงกันเพราะนึกภาพไหมครับว่าหลายครั้งหลายกรณีก็แสดงว่าทางคุณสุทินเนี่ยน่าจะเห็นการให้สัมภาษณ์ของผมหรือท่าทีของผมเหมือนกันเพราะว่าบางครั้งไม่ใช่ว่าคุณเป็นแค่นายทหารชั้นสัญญาบัตรอะ แล้ว กรณีหนึ่งก็คือเข้าใจว่า เป็นยศผู้หมวดมึงร้อยโทนะครับก็เพิ่งจบโรงเรียนนายร้อยมาเพียงแค่3ปีพูดง่ายๆคือเหมือนจบปริญญาตรีมาเพียงแค่3ปีอะนะครับอาจจะไม่ได้มีทักษะแต่สำคัญที่สุดมันอยู่ที่สุขภาพจิตมันอยู่ที่ตัวความพร้อมทางจิตอะ
คุณวิโรจน์ยังพูดถึงการร้องเรียนซ้อมทรมานพลทหารและทหารที่มีการร้องเข้ามาในกรรมาธิการเนี่ยบอกว่าตัวเลขลดลงอย่างมีนัยสำคัญซึ่งการแก้ไขคลี่คลายปัญหาทำได้อย่างรวดเร็วทันท่วงทีเชื่อว่าผบ.เหล่าทัพไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวแต่เมื่อเกิดขึ้นผู้บังคับบัญชาก็เข้าไปแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วอย่างเช่นที่ค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรี ที่ทราบว่าอยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนขณะนี้รอหนังสือชี้แจงกลับมาส่วนสถิติที่เกิดขึ้นมากที่สุดก็ต้องยอมรับว่าเป็นกองทัพบกเนื่องจากมีกำลังพลมากที่สุดแต่ก็ขอว่าให้มองเป็นแต่ค่ายไปนอกจากนี้กล่าวชื่นชมกองทัพอากาศเป็นแบบอย่างที่ดีขอให้นำมาเป็นแบบอย่างนะครับ นายวิโรจน์ยังกล่าวว่าระหว่างตน กับ3ผบ.เหล่าทัพ
แยกเป็นสอง
ต้องการให้การซ้อมทรมานในค่ายทหารเป็นศูนย์
เรื่องที่เกิดขึ้นสองเคสเนี่ย มันไม่ใช่
แต่ในทางปฏิบัติยังทำไม่ได้ครบ 100% แต่โดยสถิติลดลง
ค่าย ไม่ใช่เกิดขึ้นใน โรงเรียน
เช่นหน่วยอากาศโยธินกองทัพอากาศ
เป็นเรื่องของการ
ไม่มีหนังสือร้องเรียนการซ้อมทรมานเลย
ออกสนามชายแดน
ถือเป็นหน่วยงานที่มีการปรับปรุงระบบได้ดี
ต้องไปปฏิบัติหน้าที่
เท่าที่ตนทราบผู้คุมการฝึกของกองทัพอากาศ
ในการที่จะต้อง ให้ภารกิจเข้มข้น
ประเมินความพร้อมและสุขภาวะทางจิตเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ระเบียบกำหนดเอาไว้
ก็ต้อง
ส่วนกรณีภาพอาหารเช้าครับของสังกัดกองทัพบกแห่งหนึ่ง ที่มีแต่ซุปผัก กุนเชียงก็เหมือนกับจะเสียแล้วอะไรอย่างนั้นนะฮะคุณวิโรจน์บอกว่าต้องไปตรวจสอบว่ามีทุจริตการจัดซื้ออาหารหรือเปล่าจะส่งจดหมายไปยังหน่วยงานเพื่อให้ชี้แจงหากพบการทุจริตก็จะไปไม่ปล่อยเอาไว้นะครับจะส่งหลักฐานให้ปปช.ในกรณีเดียวกันกับที่หักหัวคิวกดบัตร ATM และน้ำมันหายซึ่งทราบว่าปปช.ชี้มูลความผิดแล้วนับได้ว่าเป็นคณะกรรมาธิการชุดแรกที่ทำเรื่องส่งฟ้องแบบนี้แต่ยังไม่อยากให้สังคมตีตราทั้งเหล่าทัพเพราะจากการที่ตนเองมาร่วมกินอาหารกับค่ายอากาศโยธินก็มีแกงไก่กับต้มแซ่บกระดูกหมูก็ถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานครับ นี่
ข่าวคราวในค่ายทหารก็ยังมีมาเรื่อยๆแต่สถิติก็อาจจะลดน้อยลงบ้างแล้วนะครับ